สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆนานาทุกท่านครับผม กลับมาพบกับค่ายเซียนคลื่นเมืองสุรินทร์กันอีกรอบครับผมในวันจันทร์ ที่หนึ่งเดือนสาม ปีหกสี่ทางค่ายเซียนคลื่นเมืองสุรินทร์ก็สิได้มา จัดโปรให้พี่ให้น้องครับผมนี่ฮะเป็น คลื่นผีเสื้อครับผมคลื่นผีเสื้อที่ทางค่ายเซียนคลื่นเมืองสุรินทร์ได้ นำมาจัดโปรให้พี่ให้น้องกันใหม่ๆครับผมเดี๋ยวมาเริ่มชมรายละเอียดสินค้าเนื้องานความชัดเจนกันเลยครับผมนี่ฮะ ที่ทั้งค่ายเซียนคลื่นนี่ฮะสอง ชุดนี้ทั้งค่ายเซียนคลื่นนำมาจัดโปรให้พี่ให้น้องกันเก้าร้อยบาทร่วมส่งครับผม นี่ฮะเก้าร้อยบาทร่วมส่ง เดี๋ยวมาชมรายละเอียดเนื้องานความชัดเจนกันเลยครับผมนี่ฮะ นี่ก็เป็นคลื่นผีเสื้อสิบห้าหลักสามสิบบวงครับผมสายหนาระบบล็อก นี่ฮะต่อแบบล็อกสาย พี อี นี่ฮะพร้อมด้วยลังเก็บ นี่ฮะคือ นี่ฮะตามภาพข้างหน้าที่ท่านเห็นอยู่สองชิ้นสองชุดนี่คือ เก้าร้อยบาทร่วมส่งครับผมนี่ฮะ เดี๋ยวมาชมรายละเอียดเนื้องาน ความชัดเจนกันไกลๆเลยครับผมนี่ฮะ นี่ก็เป็น สินค้าใหม่ๆครับผมที่ทางค่ายเซียนคลื่นเมืองสุรินทร์ได้นำมาจัดโปรให้พี่ให้น้องกันครับผม นี่ครับ สองชุดเก้าร้อยบาทครับผมนี่ครับก็เป็น บริการจัดเก็บปลายทางครับผมนี่ฮะจัดเก็บปลายทางแบบ ซี โอ ดี อ่ะเดี๋ยวมาชมรายละเอียด นี่ครับ เป็นระบบล็อกครับผม นี่ฮะเป็นระบบล็อก ต่อโดยสาย พี อี ครับผมห่วงทองเหลืองเบอร์สิบหก นี่ฮะสามารถดักได้ ไก่ปลาอีลุ่มนกกวักครับผม นี่ฮะ หรือว่าท่านที่สนใจสั่ง เอ็นเบอร์เจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบอ่ะตอนนี้ก็สั่งได้ครับผมนี่ฮะ หลักๆทางค่ายเห็ดอยู่กับ เบอร์เก้าสิบแปดสิบครับผมแต่ สำหรับท่านที่ สนใจนอกจากเบอร์ร้อยเบอร์ร้อยยี่สิบ เบอร์เจ็ดสิบตัวนี้ก็ สั่งเฮ็ดได้ครับผมนี่ฮะสั่งเฮ็ดได้ ก็เป็น รายละเอียดใหม่ๆครับผมที่ทั้งค่ายเซียนคลื่นเมืองสุรินทร์ได้นำมา จัดโปรให้พี่ให้น้องกันครับผมในวันที่หนึ่งเดือนสามปีหกสี่ก็เป็น รายละเอียดใหม่ๆครับผมนี่ฮะสำหรับท่านที่สนใจหรือตามหา คืนเดียวคืนผีเสื้อก็ทักเข้ามาได้ครับผม นี่ฮะหรือว่าสั่งซื้อหนึ่งชุดสองชุดนี่ฮะก็จะมี ราคา แตกต่างกันไปครับผมเป็นราคาโปรราคาเบาๆครับผมก็เดี๋ยวทักเข้ามาได้ เดี๋ยวสิพาไปชม รายละเอียดเนี่ยสินค้าใหม่ๆครับผมเป็นสินค้าที่ พร้อมจัดส่งครับผมสั่งเข้ามากะนี่ฮะ จัดส่งทันทีครับผมสำหรับทันที ตามหาหุ่นยางนกกวักนกอีลุ่มพังพรนกกระปูนนกเขา หรือว่าว่าสิเป็นคืนเดียวครับผมเนี่ยคืนเดียว นี่ครับ รายละเอียด ตัวนี้เป็นบวง สี่จุดห้า ครับผม สี่จุดห้า เป็นคืนเดียวสามสิบเอ็ดหลักบวงหานิ้วครับผม เนี่ยสินค้าก็มีพร้อมจัดส่งครับผมเนี่ย ว่าจะเป็นคืนเดียวคืนผีเสื้อ สำหรับลูกค้าที่สนใจก็ ถักกันเข้ามาได้ครับผมถักกันเข้ามาได้ รายละเอียดใหม่ๆ ก็แจ้งให้พี่ให้น้องได้ทราบกันเรื่อยๆครับผมก็ขอฝากรายละเอียดเอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับสวัสดีครับ